ตรงที่เธอคิดที่ที่ฉันรู้ก็ยังพลา
แล้วถ้าจบแบบกลับไปคบกับแฟนเก่านี่คือแบบ เจ็บมากเลยนะเนี่ย
ดเท่าไรก็ยังคง move on ไป
โอ้ย
เพราะใจยังอยู่ที่เดิม
Move on เป็นวงกลม
เออ โอ้ยไม่ต้องร้อง
ที่แท้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก็อยู่กับพวกเราตูด Official นะคะ
ตูด Official
วันนี้ก็จะพามา reaction ไบร์ทวชิรวิชญ์ค่ะทุกคน ก็คือมีโปรเจกต์พิเศษของทาง GMM นะคะ ก็เอาศิลปินชายมาทำซิงเกิลมาทำเพลงเนาะชื่อโปรเจกต์ว่า
อือฮึ
Boy Don't Cry นะคะ ก็เอาไปทำเพลงในแบบมุมมองของผู้ชายดูบ้าง
อื
ว่าแบบมุมมองความรักของผู้ชายเป็นยังไง
ม
ก็เพลงนี้เป็นเพลงของพี่ไบร์ทนะคะ ชื่อเพลงว่า Move ไปไหนนะคะ ก็ดูแล้วน่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบ Move ไม่ได้ Move on ไม่ได้
Move on เป็นวงกลม <laughs> อะไรอย่างนี้
<laughs> ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
unmovable โอเค ก่อนอื่นจะไปดูก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ
อย่าลืมนะคะ
ไป
Boy Don't Cry
นี่มี
ฉันไม่รู้นานเท่าไรที่ในใจฉันเหมือนเวลาหยุดไป
แล้วมาถูกจังหวะมากอะ
ฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไงให้ไปต่อได้สักที
พระเอกเหรอ
ฉันก็รู้ว่าต้องลืมต้องไม่จำแต่สมองยังจำอยู่ด
โอเคเลยถ้าเป็นกูอะโอเคค่ะ
ี ทั้งที่รู้ว่าอะไรควรจะทำแต่ทำไม่ได้ทุกที
รับบทเพื่อนนิสัยด
คำที่ใคีรก็บอกฉัน เคยได้ยินคำนั้นคำพูดง่ายๆที่ฉันนั้นทำไม่ได้
โหไม่ว่าโอ้โห ไม่รู้จริงเหรอเนี่ย
ใจฉันรู้ไปไหน ก็ใจมันอยู่ตรงที่เธอคิดที่ที่ฉันรู้ก็ยังพลาด และเดินถอยหลังไป พยายาม move on แล้วฉันพยายามจะทำเท่าไรก็ยังคง
อือหื อ
move on ไปเพราะใจยังอยู่ที่เดิ
ไม่หวั่นไหวบ้างเหรอ
ม
ไม่มีทาง เนี่ย อันนี้คือแบบสายตาคนหวั่นไหวแล้วหรือ
เออ
I keep on
เปล่า
แล้วก็แบบ
moving on.
กลับไปคบกับแฟนเก่าเนี่ยเหรอ สายตาแบบข้างรักมากพี่ไบร์ท
ก็รู้ต้องเดินต่อไปต้องเจออะไรเยอะในชีวิตแต่ลืมกันสักคนมันก็คงไม่ง่ายที่คิดให้ลบเธอจากใจมันไม่ได้ง่ายไม่ใช่แค่ delete ก็ขอเวลาให้แผลในใจมันจางไปอย่างนิ ไม่ใครก็บอกฉัน ก็เคยได้ยินและคำนั้นคำพูดง่ายๆที่ฉันนั้นทำไม่ได้ จะให้ฉัน move ไปไหน
โอ้โห
ก็ใจมันยังอยู่ตรง
เพื่อนกัน
แล้วถ้าจบแบบกลับไปคบกับแฟนเก่านี่คือแบบ
ที่เธอคิดที่ที่ฉัน move ก็อย่าพลา
เจ็บมากเลยนะเนี่ย
ดเดินถอยหลังไป พยายาม move on แล้ว ฉันพยายามจะทำเท่าไรก็ยังคง move วนไป
อืมความสัมพันธ์แบบให้กำลังใจ
เพราะใจยังอยู่ที่เดิ
อืมกูว่าแล้ว กูว่าแล้ว
ม
กูว่าแล้ว
I keep on moving on.
เฮ้ ย
โอ้
โอ้ย
ย
จะให้ฉัน move ไปไหน ก็ใจมันยังอยู่ตรงที่เธอกี่ทีที่ฉัน move ก็อย่าพลาดเดินถอยหลังไป พยายาม move on แล้ว
วนไปวนมานะคะ
ฉันพยายามจะทำเท่าไรก็ยังคง move วนไป
โอ้ย
เพราะใจยังอยู่ที่เดิม
โอ้ย
I keep on moving on.
เอ้า
I keep
ก็ทำไม่ได้ไงมึง จะให้มึงไปไหนอ่ะ
move ไปไหน เออ move ไปไหน
I keep on moving on.
มันก็วนอยู่อย่างเงี้ยแหละนะ
move on เป็นวงกลม
เออ โอ้ยไม่ต้องร้อง
ที่แท้
ยังมีหนูค่ะหนูอยู่ตรงนี้ค่ะพี่ไบร์ท
เออ ได้เบอร์
อยู่ตรงนี้ค่ะ
ให้ฉัน move ไปไหน ก็ใจมันยังอยู่ตรงที่เธอกี่ทีที่ฉัน move ก็อย่าพลาดเดินถอยหลังไป พยายาม move on แล้ว
Produced by Catcher
ฉันพยายามจะทำเท่าไรก็ยังคง move วนไปเพราะใจยังอยู่ที่เดิม
อืม รับบทเพื่อนที่แสนดี รับบทแบบที่ปรึกษา
รับบท รับบทที่ปรึกษารับบท เป็นหมารอเจ้าของ
อืม move on ไม่ได้อ่ะแบบ
มันเป็นวงกลม
ก็วนอยู่อย่างเงี้ย
จริง
ใจคือแบบอยากจะทิ้งแต่ก็แบบ ก็ทำไม่ได้อ่ะ
ว่าแบบว่าตัวเองก็อยากจะ move on เหมือนที่บอกให้ผู้หญิงอะ
อืม
move on ไปจากแฟนเก่าแบบว่าที่ทะเลาะกันว่าแบบอะไรเงี้ยก็ทำไม่ได้เพราะว่า
อืม
แบบพอเขากลับไปดีกับแฟนเก่าเราก็ ถึงเวลาที่เราจะต้อง move on ไปบ้างแต่ว่าพอเห็นเขากลับมาเสียใจเงี้ยก็ทำไม่ได้ก็ต้องกลับมาอยู่ดีกลับมาเป็นหมาที่แบบที่ซื่อสัตย์อยู่ดีอะอะไร
ทำไม่ได้ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบเอาจริงๆนะก็คือแบบ เออคือแบบ
มันแบบมันตายรังอ่ะเออมันตายรังอ่ะ
ทำอะไรไม่ได้อ่ะเออ ในเรื่องแบบ ภาพในเรื่องอะไรก็ดีดีมากๆเลยนะรู้สึกว่าในเรื่องการจัดสีการย้อมสีอะไรเงี้ยก็ดูแบบ
อืมดีดีดี
ดูดีอ่ะดูแบบโปรเลยอะไรเงี้ยเรื่องของการแสดงก็ไม่ต้องพูดถึงก็ดีอยู่แล้วนะคะอีกอย่างที่ชอบคือรู้สึกเหมือนแบบจะได้ยินแบบกีตาร์แบบ feel อะคูสติกหน่อยอ่ะแล้วมันไปเข้ากับเสียงของพี่ไบร์ทที่มันแบบ
อืม อืมอืม อืม คอคอ
เบาๆนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบไปด้วยกันได้เลยมันก็เป็นเพลงสไตล์นางเลยอ่ะเพลงอะไรแบบเนี้ย
อืม
คือฟังแล้วแบบ นุ่นๆอ่ะแบบ มันนุ่มหูอ่ะแต่
อืม
ภายใต้ความนุ่มนั้นมันก็ยังมีความ feeling ของความ sad อ่ะแบบ
อืม
ก็แอบเสียใจนิดๆนะเป็นเพลงที่แบบ ถ้าจะฟังได้เรื่อยๆอ่ะเพราะมันแบบเบสไม่หนักอะไรอย่างเงี้ยก็คาดว่าหลายๆคนหรือว่าแฟนด้อมนี้ก็แบบถ้าจะถูกใจมากๆเลยสำหรับเพลง
อืม
Move ไปไหนนะคะส่วนตัวเราเราก็แบบประทับใจนะเพลงดีแบบองค์ประกอบ MV ทุกอย่างแบบดูดีไปหมดเลยอะไรเงี้ย
อืมอันนี้นี่ก็ชอบการเล่าเรื่องนะแบบว่าเออการเล่าเรื่องใน
เนาะ
MV ก็แบบว่าเออเห็นภาพชัดเจนดีว่าอืมอีผู้หญิงก็ไม่ move on
อืม
<laughs> อีคนที่แบบว่ารอจะ
ก็ไม่มุ
move on ก็ไม่ move on อะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่ก็
เป็นความสัมพันธ์ที่เฮงซวย
ถ้าอันนี้เป็นผู้หญิงนี่ก็แบบ ก็เลือกพี่ไบร์ท <laughs> เฮ้ย bias เหรอเฮ้ย
เอา เบอร์ bias แก bias ไงแบบ
อยากฝากทุกคนนะคะไปฟังเพลงนี้ด้วยนะคะใน GMM Record เนาะชื่อเพลงว่า
move ไปไหน
Move ไปไหนนะคะก็
unmovable
เป็นโปรเจกต์พิเศษเนาะของทาง GMM Boy Don't Cry นะคะก็ยังมีศิลปินอื่นๆแบบกำลังจะตามมาด้วยก็อยากให้ติดตามนะคะโปรเจกต์นี้ไปเนาะแบบจนจบอะไรเงี้ยก็วันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วเนาะก็แบบ ฝากช่องของพวกเราด้วยนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเคยเข้ามาดูช่องของพวกเรายังไงฝากกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็เพลงนี้น่าสนใจยังไงฝากคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราได้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ไลค์กดแชร์ สวัสดีค่ะ